3 ลักษณะของคนที่กำลังไตวาย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ไตของเราเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่อดทนมากๆเลยนะครับ กว่าจะแสดงอาการให้รู้ก็มักจะเข้าขั้นวิกฤตแล้ว วันนี้นะครับผมมี 3 ลักษณะสำคัญที่เป็นสัญญาณเตือนว่าไตของคุณกำลังมีปัญหาหนัก ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีเลยนะครับ ลักษณะแรกครับ มีโรคประจำตัวเรื้อรังที่เราดูแลไม่ได้ครับ โดยเฉพาะโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ถ้าคุณเป็น 2 โรคนี้แล้วดูแลระดับน้ำตาลหรือว่าความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ได้เนี่ย เส้นเลือดฝอยในไตก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆ จนไตเสื่อมสภาพลงช้าๆ นี่คือสาเหตุสำคัญนะครับ อันดับต้นๆของไตวายเรื้อรังเลยนะครับ ลักษณะที่ 2 ครับ ปัสสาวะผิดปกติ ผมเคยพูดไปในคลิปกันก่อนแล้วนะครับว่าถ้าปัสสาวะมีฟองมากผิดปกติ ไม่ยุบง่ายๆ นั่นแปลว่ามีโปรตีนรั่วครับ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าไตกรองไม่ดีแล้ว หรือถ้าคุณปัสสาวะน้อยลงมากๆ หรือว่าแทบไม่ปัสสาวะเลย อันเนี้ยยิ่งอันตรายมากๆครับ บ่งบอกว่าไตสูญเสียการทำงานอย่างรุนแรงแล้ว ลักษณะที่ 3 ครับ อ่อนเพลีย มึนงง ไม่มีแรง เมื่อไตเสื่อมของเสียต่างๆ จะคั่งสะสมอยู่ในร่างกาย ซึ่งของเสียเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบประสาท ซึ่งบางคนนะครับอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนรวมด้วย หากคุณมีลักษณะหรืออาการเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตาม อย่าละเลยเด็ดขาดนะครับ ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยและรับคำแนะนำที่ถูกต้องโดยเร็วที่สุดครับ ส่วนใครที่ไม่อยากเป็นดูแลไตไว้เถอะครับ เป็นทีค่ารักษาเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ การดูแลเนี่ยมันก็ไม่ยากครับ ทานน้ำให้พอในแต่ละวัน ไม่กินหวาน ไม่กินมัน ไม่กินเค็ม แค่เนี้ยก็ไม่เป็นภาระให้ไตแล้วนะครับ ส่วนใครที่รู้ตัวนะครับว่าใช้งานไตหนักมากๆ แต่ไม่อยากให้ไตวาย ก็หาอาหารเสริมมากินได้เหมือนกันครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าคนที่ไตมีปัญหาจะทานอะไรทีเนี่ยก็ต้องระวัง ซึ่ง Betalife กล่องนี้เนี่ยเขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม มีนวัตกรรม Renergy ครับที่เป็นการรวมตัวกันของ 2 สุดยอดสารสกัดดูแลไต ได้รางวัลนวัตกรรมโลกจากกรุงเจนีวา ที่จะดูแลไตให้ห่างไกลจากความเสียหาย มีสารต่อสู้อนุมูลอิสระที่ทำให้ไตอักเสบน้อยลง โอกาสที่ไตจะวายเนี่ยก็จะน้อยลงตามไปด้วยครับ ใครสนใจพิมพ์สนใจเข้ามาได้เลยนะครับ